เด้อพี่น้องใครมาก่อน หลังพี่น้องเอ้ย
อืม
มาทีหลังอาจจะได้ยืน
อืมก็แมน
เออ
คนนั่งหน้าได้ไหมครับ
เออ
เอาโทรศัพท์มาเครื่องน่ะ
นี่ออกมาแล้วนะครับพี่
ป้าออกมาแล้วนะดิ
พี่เหน่งก็ออกมาแล้วนะครับพี่ ดูกันต่อไปนะครับพี่
ป้าแตนออกมาแล้ว
นั่งหน้าใครมาช้าได้นั่งหลังนะครับพี่
ทำไม เพิ่นบอกว่า
ใครมาทีหลังอาจจะได้ยืนนะครับพี่
ช่างพงบอกว่า คนไหนมา
ตอนนี้เราก็รอนะครับ
ก่อนได้นั่งหน้า
ท่านทนายแถลงนะครับพี่เนาะอย่าลืมอย่าพลาดนะครับพี่
แต่ว่าช่างตั้มนี่จองแล้วนะ
เฮ็ด
ช่างทำจอง
คะจองที่
โอ
ข้างหน้า
ครับผม้
ยคนตั้งพันกว่า
มีเวียกมีงานนะก็ถิ่มไว้จะก้อนเด้อถ้าฟังก้อนนี้พี่น้องห้ามเสียงเดียวห้ามซอง
จองหน้าห้านเลย
จองหน้าห้านแล้วเด้อ
บาดนี้
หน้า
ช่าง
ฟัง
ห้าน
ตั้ม
ทนายแถลงเด้อ
ข้างหน้าคนมาช้านั่งหลังเพิ่น
ถ้าหน้าห้านนี่
ว่า
มันใกล้ได้เนาะ
ว้ายใกล้เลยนะห้าน
โอ้ FC พันกว่าหุ่นเด้อมาเนี่ยเพราะว่าหน้าห้าน
เออ เออนะห้าน
เออ
ใกล้ใกล้
เป๊กเหล่าทาพี่น้องนะครับ
อืมจองหน้าห้าน
จองหน้าห้าน
เอ้าบ่แม่นจองผู้เดียวได้อทั้งสองผัวเมียเลย
เออ
เอายังเว้าอยู่
โอ้โหย
มาสายก็มู่
ยังว่า
โอ
มานะครับ FC เนาะ
มาสายแล้วก็
้ย
เขาก็มาน้ำหลังหมู่
จองข้างหน้าเลย
ทั้งสองผัวเมียเลยจองหน้าห้านมึงแน่นี่
พี่น้องเอ้ย เอากับเจ้าคลิป 30เขาไม่ได้ว่าคลิป 2คลิป
โอ
แต่สองคลิปนึง
นี่นะครั้บ
โอ้โห
ว่าจะบอกคอกับตองเอาขยะไปทิ้ง
พอได้เติมค่าน้ำมันไปนี่ละพี่น้องนะครับ FC
ขวดน้ำ
เราก็มาให้กำลังใจกันนะครับ FC เนาะ
อือหือ
มีเวียกมีงานยากมาได้กระถาเบิ้งสะก้อนพี่น้องให้ทีมไว้สะก้อนยังไปเฮ็ดน้ำหลังก็ได้นะครับ FC
นี่นะคะ อ่า นี่นะคะคนตอนนี้ YouTube จองหน้าฮ้านนะคะ
มาเบิ้งหามถามคอยอีกบาทนี่
ลุงยังไม่ออกมานะคะ
มาเบิ้งน้ำเดียวพี่น้องมาแล้วเด้อนี่ ได้จะแถลงแล้วนะครับ FC
คิดว่าจะค่ำเกือบเราเป็นหลับงีบ
เราก็ถามมัดมือล่ะพี่น้อง FC ก็อยู่นี่ก็มัดมือน้ำผมนะครับ FC มัดมือมัดเว้นน้ำผมคือเก้านะครับ FC ตอนนี้เจ้าหน้าที่
นี่เด้อนี่เด้อมองคอยจองคอยก็อยากจองหน้าฮ้านคือกันเด้อ
ก็จะแถลงเข้ามาแล้วครับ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 ผม ก็รอฟังนะครับท่านทนายแถลงเด้อพี่น้องนะ
มาป้ามายืนเนี่ย
ก็จะทาย FC เนาะ
ลุงคุยกับ FC ยืนถ่าเลย
โอ้นี่เด้พี่น้อง่เอ้ย
นี มารอแล้ว
ป้าแตนออกมาแล้วนะครับ FC
อันนี้นำมาแล้วเป๋าวันนี้
เอา
นี่เด้ผมไม่ได้ตัวได้นี่
จับจองพื้นที่นะคะ
นี่
ใครนั่งหน้านั่งหน้าได้
นี่พี่น้องป้าออกมาแล้วนะครับ FC จองบัตรยืนเด้อนะครับ
โอ้เยอะ เห็นไหมคะเยอะเลยค่ะเลย
ใครมาก่อนได้นั่งหน้าใครมาช้าได้นั่งหลังมาทีหลังอาจจะได้ยืนพี่น้องไว้มองมันเลยนะครับนาห้านนะครับ
บ่ได้เอาแม็กมาซ้ำ
นี่นะครับ FC
ถ้ามาเช้ากว่านี้เหมือนเมฆจะมาแล้วฝนจะตก ถึงไหนแล้วเนี่ย
โอ้นี่นะครับ FC
เดี๋ยวมาแล้ว
มาแล้วฮันเดพี่น้องนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ถึงแล้วลุงก็ใส่เสื้อโอ
FC ฮันเด
อ่ะจะว่าอยู่ใส่เสื้อลูก
นี่นะครับ FC มันยาวมาแล้วนะครับ FC นั่นเด ไม่ได้ตัวได้พี่น้องอหลีได้นี่ นั่นดิลุงพลกับพี่น้องเอ้ย มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ มาแล้วนะครับ FC
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านทุกคนเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะครับ FC เนาะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับ FC
มาแล้วนะคะ
ครับครบทีมเลยนะครับวันนี้นะครับ FC
ไหนลุงพลมา ลุงพล
คนยัง
นะครับ FC
ขยับนิดนึง ลุงพลยืนกลาง
ส่งดอกไม้นะครับ
คนยืนกลางนี่ ขยับไม่ขยับ
ลงนี่ลงนี่ลงนี่เลย
เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้อะไร
นะครับ FC
ทานตะวันแล้วก็คุณซันค่ะให้ลุง
ให้ลุงพลก่อนให้ลุงพลกำลังใจลุงพลนะ ให้ลุงพลก่อน
ดอกไม้จากพี่ตะเวนนะครับ FC
ตะเวน
อ่า
ตะเวน
คุณจอยมั้ง
ครับมีแต่ช่อสวยๆนะครับ FC
คุณจอย
นี่นะครับ FC เนาะ
จอยจอยเชียงใหม่
บรรยากาศนะครับ ฟังนะครับ
นั่นนั่นไง
แอนไม่ได้อะ
น่ะป้าแตนป้าแตนได้แล้ว
ชอบไปเลยค่ะ
คนละช่อเลยนะครับ
พร้อมอ่ะ
อ่า
พร้อมนะครับพี่
ค่ะ
ก่อนอื่นในนามทีมทนายความ สำนักงานทนายความธรรมรังสี